ทักษิณลั่นอายุ 75 ปีแล้วไม่มีมนต์ขลังบอกสมชายสอบตกสวผลพ่วงปฏิวัติ ทักษิณลั่นอายุ 75 ปีแล้วไม่มีมนต์ขลังบอกสมชายสอบตกสวเกิดจากผลพ่วงปฏิวัติมองสวสายสีน้ำเงินได้จำนวนมากเป็นกติกาที่เซตไว้วันที่ 28 มิถุนายน 67 นายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงผลการเลือกสวที่ช็อกคนทั้งประเทศหลังนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีไม่ได้รับเลือกว่าตรงนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สิ่งสำคัญสอนให้รู้ว่าการที่ปฏิวัติทุกครั้งเกิดจากความไม่ไว้ใจประชาชนซึ่งประชาชนเลือกรัฐบาลมาไม่ไว้ใจก็มีการปฏิวัติพอมีปฏิวัติก็ออกกติกาที่ส่วนกลางพยายามจะควบคุมให้ประชาชนทำโน่นทำนี่ตามต้องการผลสุดท้ายวันนี้ต้องกลับไปไว้ใจประชาชนต้องเชื่อใจประชาชนว่าเขาจะเลือกรัฐบาลเลือกกติกาเลือกคนมากำหนดกติกาให้เขาได้วันนี้กติกาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากหลังคณะปฏิวัติเมื่อถามว่าผลการเลือกตั้งสวที่พรรคภูมิใจไทยและจังหวัดบุรีรัมย์ได้สวจำนวนมากนายทักษิณกล่าวว่าก็นี่ไงมันเป็นเรื่องของกติกาที่ถูกเซตโดยหลังจากการปฏิวัติแล้วไปคิดว่ากติกาที่ตัวเองคิดดีที่สุดเก่งที่สุดแต่ผลสุดท้ายคือการไม่ไว้ใจประชาชนไม่เป็นสิ่งที่ดีต้องกลับไปไว้ใจประชาชนคือวิธีการที่ประชาชนตัดสินใจชีวิตของเขาเองในการเลือกคนมาทำงานจะดีที่สุดถ้ามาส่วนกลางกติกาเป็นแบบนี้ผลสุดท้ายมันต้องมีคนไปทำหน้าที่เลือกแทนประชาชนซึ่งสวชุดปัจจุบันก็มีผู้ที่เลือกแทนประชาชนสวชุดใหม่ก็เลือกแทนประชาชนดังนั้นวันนี้ขอให้กลับไปที่พื้นฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันต้องไว้ใจประชาชนอย่าไปดูถูกประชาชนเขาคิดของเขาเองได้การตัดสินใจของประชาชนหมู่มากจะถูกต้องที่สุดส่วนมองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อรัฐบาลอย่างไรนายทักษิณกล่าวว่าไม่มีอะไรการเมืองก็คือการเมืองเป็นสิ่งที่ต้องประคับประคองไปเพื่อทำงานให้ประชาชนได้เท่านั้นนอเองยืนยันไม่มีผลอะไรต่อรัฐบาลคุยกันรู้เรื่องทุกคนที่ทำงานด้วยกันก็คุยกันรู้เรื่องตนเชื่อว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็คุยกับพรรคร่วมได้ทุกคนนายทักษิณยืนยันด้วยว่าผลการเลือกตั้งสวไม่เกี่ยวกับที่ตนเองนั้นสิ้นมนต์ขลังเพราะมนต์ขลังไม่มีเลยวันนี้อายุ 75 ปีก็คนแก่คนหนึ่งไม่มีมนต์ขลังบิ๊กโจ๊กฟ้องอดีตตำรวจพลตำรวจตรี 10 ล้านปมหมิ่นประมาทบิ๊กโจ๊กเดินหน้าฟ้องกูรูยศพลตำรวจตรี 10 ล้านปมหมิ่นประมาทลั่นทุกวันนี้ถูกทุกคนรุมกินโต๊ะจีนต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวพลตำรวจเอกสุเรศหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อยื่นฟ้องกูรูด้านกฎหมายซึ่งเป็นอดีตตำรวจยศพลตำรวจตรีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากกรณีจงใจใส่ความพลตำรวจเอกสุเรศต่อบุคคลที่3ทำให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชังทำให้ประชาชนเข้าใจผิดพร้อมเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาท โดยพลตำรวจเอกสุเรศเปิดเผยว่ากูรูท่านนี้ถือเป็นคนที่สองที่ตนเองฟ้อง และหลังจากนี้จะเดินหน้าฟ้องกูรูอีก2คนรวมถึงนายกรัฐมนตรี โดยจะเร่งให้แล้วเสร็จภายใน2สัปดาห์พร้อมฝากเตือนกูรูว่าการจะสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่แต่เป็นการพูดเอามัน โดยไม่รู้กฎหมายที่แท้จริงกระทบสิทธิ์ของตนเองตนเองก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายโดยเฉพาะกูรูที่อายุมากแล้วก็ไม่ควรพูดให้สังคมสับสนแต่ควรอยู่ให้เป็นที่เคารพสักการะของเด็กรุ่นใหม่ ทั้งนี้พลตำรวจเอกสุเรศยังบอกอีกว่าสาเหตุที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ยอมเพิกถอนคำสั่งเพราะทำใจไม่ได้ว่าตนเองทำผิดไปแล้วอายเขาจึงไม่กล้ากลืนน้ำลายตัวเองแต่เมื่อกฎหมายใหม่ออกมาก็ควรยึดตามกฎหมายใหม่ไม่ใช่ไปยึดตามกฎหมายเก่าส่วนตนเองจะได้กลับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือไม่นั้นมองว่าตนเองก็สู้ตามหลักกฎหมายจะได้กลับหรือไม่ได้กลับก็ขึ้นอยู่กับหลักกฎหมายตนเองไม่ได้ไปขอร้องหรือร้องไห้ให้นายกรัฐมนตรีหรือบุคคลใดมาช่วยตนเองตนเองเพียงเดินตามหลักกฎหมายครั้งที่แล้วที่ตนเองถูกโยกย้ายไปช่วยสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งครั้งนั้นถือว่าหนักกว่าครั้งนี้เพราะตนเองต้องไปเป็นข้าราชการพลเรือนเลยตนเองก็ไม่เคยขอให้ใครช่วยเช่นกันนอกจากนี้ยังมองว่าไม่ได้เป็นการแพ็ครวมเอาทั้งองค์กรมาสู้กับตนเองเพียงคนเดียวเพราะในแพ็คมีอยู่ไม่กี่คนแม้ในแพ็คนี้จะเป็นผู้มีอำนาจแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและทุกวันนี้ตนเองโดนรุมกินโตจีนอยู่แล้วต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวอยู่แล้วแต่ก็มีไม่กี่คนที่ทำซึ่งปัจจุบันประชาชนเริ่มมองเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นตนเองก็ต้องต่อสู้ถ้าไม่ต่อสู้ตนเองก็คงต้องกลับบ้านส่วนกรณีที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ทำหนังสือชี้แจงแย้งคำอุทธรณ์ของตนเองส่งกลับไปให้คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกุมภาพันธ์คตำรวจนั้นทางกุมภาพันธ์คตำรวจได้ส่งคำแย้งกลับมาที่ตนเองแล้วซึ่งอยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียดซึ่งในวันอังคารที่จะถึงนี้ตนเองจะทำความเห็นแย้งส่งกลับไปให้คณะกรรมการอย่างแน่นอนส่วนการพิจารณาของกุมภาพันธ์คตำรวจจะแล้วเสร็จภายใน 30 วันตามที่นายกรัฐมนตรีหรือไม่นั้นเชื่อว่าจะจบภายใน 120 วันเพราะเป็นการพิจารณาตามข้อกฎหมายไม่ได้ใช้ดุลพินิจส่วนกรณีที่ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อมวลชนว่าคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุเรศออกจากราชการเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเป็นไปตามขั้นตอนเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุเรศมองว่าอาจารย์วิชาอาจเข้าใจผิดเรื่องคณะกรรมการที่ตรวจสอบวินัยอาจจะดูข้อมูลเร็วๆทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจเพราะอาจารย์วิชาเป็นนักกฎหมายที่เก่งและเป็นถึงอดีตคณะกรรมการปปช.ย่อมรู้เรื่องกฎหมายดีแต่กฎหมายตำรวจมีพรเรือใบไม้เฉพาะพร้อมยืนยันว่าจะไม่ฟ้องกลับอาจารย์วิชา ส่วนเหตุผลที่ตนเองเลือกมายื่นฟ้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นั้นก็เพราะตนเองสะดวกใกล้บ้านและใกล้สถานที่ออกกำลังกายไม่ได้รู้จักบุคคลใดที่ศาลเป็นการส่วนตัว